รองเลขาธิการกพฐ.เกศทิพย์นำทีมเขตพื้นที่ทำกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาสพฐ.ครบรอบ 21 ปี พร้อมมอบแนวทางพัฒนาเด็กรอบด้าน ลดภาระครูด้วยเครือข่ายพื้นที่เข้มแข็ง วันที่ 7 กรกฎาคม 2567 ดร.เกศทิพย์ สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครบรอบ 21 ปี ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 โดยเข้าร่วมประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่ และได้เข้าพบปะบุคลากรที่ประกอบพิธีละหมาด จากนั้นได้เป็นประธานในการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสพป.ยะลาเขต 1 เพื่อมอบแนวทางการขับเคลื่อนการศึกษา โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 และเขต 2 คณะผู้บริหารสพป.ยะลาเขต 1 ถึง 3 สพม.ยะลา ผู้อำนวยการโรงเรียนและอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ศึกษานิเทศก์และบุคลากรเข้าร่วมจำนวน 250 คน โอกาสนี้ ดร.เกศทิพย์ สุภาวานิช ได้มอบแนวทางการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ที่ตอบโจทย์นโยบายเรียนดีมีความสุข ซึ่งในวันนี้พบว่าเขตพื้นที่และโรงเรียนได้ขับเคลื่อนงานร่วมกันเป็นอย่างดี มีผลงานให้เห็นเป็นที่หลากหลาย สะท้อนให้เห็นความร่วมมือร่วมใจกัน สามารถขับเคลื่อนนโยบายสู่ห้องเรียน จนเกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรม และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ซึ่งจะเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เกิดขึ้นได้จริง อีกทั้งฝากในเรื่องการยกระดับคุณภาพการศึกษาตามแนวทางโปรแกรมประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล พิซซ่า การให้คุณครูได้นำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ 3 ชุด 17 กิจกรรม ไปใช้ให้ตรงกับตัวชี้วัด และสะท้อนผลการนำไปใช้ การยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ที่อยากให้คุณครูได้นำข้อสอบในคลังข้อสอบสพฐ. SIBS ไปใช้ การพัฒนาเด็กตามเป้าหมายของหลักสูตร และสถานีแก้หนี้ครูของสพฐ. ที่อยากให้ทุกฝ่ายได้ร่วมมือกัน เพื่อที่จะให้คุณครูเข้าร่วมโครงการ และไม่มีหนี้สิน ได้มีกำลังใจในการปฏิบัติงาน และสามารถที่จะกลับเข้าห้องเรียนมาสอนนักเรียนได้อย่างมีความสุข